สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับโอ้โหฝนตกแต่เช้านะตอนนี้นะ ฝนตกแต่เช้าเลยถ่ายกลางฝนเลยนะครับเนี่ย ฝนตกแต่เช้า โอ้ โห FC นะฮะอากาศเปลี่ยน พายุเข้านะพายุเข้า ฝนตก ถล่มวังปู่ปาริจิตนะครับพายุเข้าพายุเข้า โอ้มีรถตู้มาแต่เช้าเลยนะครับ มีรถตู้มาแต่เช้าเลยยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผม นี่โอ้โห รถตู้มาแต่เช้า โอ้ เอาเข้าร่มหน่อยเข้าร่มหน่อย ครับเข้าร่มแล้วนะฮะ บรรยากาศล่าสุดนะครับที่บางปูนะ โอ้นี่นะครับศาลาใหม่ สวยมากนะครับเนี่ยตั้งอยู่ ด้าน หน้านะครับ หน้าบางปูนะครับ
แล้วอยู่นี่ก็ไม่เห็นไม่รู้อยู่ไหนไปหาแล้ว
อย่าชี้
ที่ว่าอยู่ครัวกลางเมื่อเช้านี้ลงมาครัวกลาง
หลงมองไว้
ก็ไม่เห็น
โทรศัพท์หายเนาะกำลังตามหาอยู่ นี่ครับบรรยากาศสดๆเรียวๆนะฮะที่วังปู่ปาริจิตนาคราชนะฮะ ก็ขอให้อาชีหาเจอนะครับน่าจะหลงที่ไว้นะครับ หลงที่ไว้ สดๆที่วังปู่ปาริจิต โอกาส เหมือนจะหนาวนะเมื่อคืนนะเช้ามาฝนตกเฉยเลย FC ล่าสุดนะครับอัปเดตล่าสุด เรียวๆสดๆ ที่วังปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ ให้ดูบรรยากาศสวยๆนะครับนี่ท้องฟ้าปิดนะฮะท้องฟ้าปิด น่าจะตกทั้งวันนะครับพายุเข้านะฮะ รักษาสุขภาพมึงด้วยนะครับผม ก็เป็นอีกฟิลหนึ่งนะ ปกติจะเห็นแสงแดดเช้าๆนะครับที่วังปู่ปาริจิต ส่วนวันนี้นะครับ ก็เป็นฝนนะครับ ฝนตกแต่เช้าเลย มี FC ก็มาแต่เช้านะครับรถตู้นะ เห็นว่าจะมีงานรำด้วยนะครับผม นางรำก็เห็นแจ้งแล้วครับแจ้งกันละแจ้งกันในไลน์ละ โอ้ลำโพงใหม่นะฮะย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับโอ้หัวจะเห็นนะเนี่ย กันฝนนะครับกันฝนอยู่ในร่ม มาเลยครับ นางรำมาแล
กินห้มูกระทะไม่ทันเลย
ว มาไม่ทันเลิกพอดี
นะ หมูกระทะเรือไม่รู้อยู่บ้านใคร
ไปกินในหมกปลา
นะ
ที่ครัวเมื่อคืนนี้กับนุนั่งกินพอดี อ๋อขึ้นบ้านใหม่ใช่ไหมเห็นในคลิปอยู่
ขึ้นบ้านใหม่แล้วก็
งานเกิด
เราเกิดจิ๊กโต
จิโกนะครับ
คูณสองเลย
คือคักมากนะ รำแต่เช้าใช่ไหมครับ
เนี่ยที่ขอลูก
อ๋อ FC รถตู้มาโอ้มาแต่เช้าเลย FC อ๋อ ฝนก็ไปปล่อยนะตกปล่อยๆเมื่อกี้ก็หนาเม็ดอยู่ตอนนี้ก็ปล่อยๆละซาซาลงละ ขอฝากนะครับฝากอุดหนุนผลิตภัณฑ์นะครับของบริษัทมนโอมโฮมซับนะครับทุกผลิตภัณฑ์นะครับ สามารถสั่งซื้อได้ทาง LINE แอดนะครับ TP Skin Official นะครับ TP Skin Official ครับ ได้อ้าวต่อนะฮะ
เพื่อ FC ไม่มีอุปสรรค
โอ้ศาลาย้ายมาใหม่สวยมากเลยนะ
ดีเนาะน่านั่งเนาะ
นี่นะครับ น่านั่งมาก
FC จะได้นั่ง
เราพาเดินไปดู หลวงปู่ปาริจิตรอมาเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้นี่ครับศาลาใหม่นะฮะ สวยงาม ตามท้องเรื่อง สาวพิษโลกนะครับ ยิ้มแต่เช้าเลยนะครับผม
พี่ก็ว่าพี่ก็เริ่มยุบแล้วนะ เหมือนกางเกงเก่าจะเอามาใส่ได้แล้ว
ยินดีด้วย
แต่มันยังไม่ได้
ลงกี่โลแล้วลงกี่โลแล้ว
เพราะไม่ได้ชั่งอะสงสัยจะเท่าเดิมหรือเปล่ารู้น้ำหนักอะแต่
เฮ้ยถ้ากางเกงหลวมมันไม่เท่าเดิมหรอก
ว่ากางเกงที่ใส่ไม่ได้มันเริ่มเอามาใส่ได้แล้วไง ต้องพยายามอีกนิดนึง
ครับผม
เน้นตรงน้ำหนักไม่ให้มันเยอะแหละเพราะว่ามันจะได้ไม่ไปกดทับตรงนี้
เป็นกำลังใจให้นะครับ
เพราะว่าหมอก็สองอย่างไงที่หมอห้าม อ้วน ห้ามอ้วน และห้ามยกของหนัก มันจะมีผลต่อตรงนี้
ครับครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับ
จ่าเอ็มมาตอนไหนอะ
เมื่อคืนนะพี่
อ๋อแสดงว่าแอบมาตอนดึก
มาถึง เลิกพอดี เพราะว่าเลิกงานค่ำ
ๆอ๋อ
เคลียร์งานเพิ่งเสร็จก็เลยรีบมา
จ่าเอ็มไม่มาหรอกยังไม่เห็นเลยค่ะ
โอ้ฝนนะฮะฝนน่าจะตกเกือบทั้งวันนะดูสภาพอากาศละ ท้องฟ้า ปิดนะฮะ ปูสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ สาราใหม่
น่าจะเอาไว้ให้จ่าสักศาลาเนาะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
อ๋อนั้นไม่ย้ายใช่ไหม สีทองไม่ย้ายนะ
อ๋อ ห้องน้ำเขาจะยกอยู่นะ รอจ่ามายกห้องน้ำ
ห้องน้ำไหน
นี่แหละ
ยกไงอ่ะ
โอ้
โอ้บอกเป็นการ์ตูนไป
ลุงบอกว่าเดี๋ยวรอจ่ามาอย่าพายกห้องน้ำ
เนี่ยนะ
<laughs>
ย้ายบ่ย้ายบ่
ดูหน้าตานะคะ หน้าตาจ่าแบบว่า
คนเยอะคนเยอะเมื่อวานเห็นคนเยอะ
จริงจังจริงจังมาก
ทีมผู้นำเนาะมาช่วยเนาะ
เยอะจริง ใช่ ชาวบ้านสารสีมา
ฝนก็น่าจะหยุดแล้วนะแต่ปล่อยๆอยู่ ลำได้นะแค่นี้ลำได้นะผม น้องลำไม่กลัวอยู่แล้ว <laughs>